ได้เวลากลับบ้าน มา เดินมา มิกกี้กลับมาแล้วเหรอ มิกกี้ มิกกี้เดินพร้อมกันเลย เออ น่ารักจังเลยลูก มาช้าจังเลย ผมก็เป็นห่วงไปเถอะ โอ้ย วิ่ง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  ดีมากลูก เดินมา เร็ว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  มาเร็วเร็ว พี่ลักกี้เข้าบ้าน มิกกี้เข้าบ้านแล้วนะ เร็ว เร็วเร็วลูก เข้ามาเข้ามาลูก มาแล้ว เร็ว เห็นไหม มิกกี้มันรอ มันรอ เห็นไหมคะ มา เดินมา เดินมา ดูรถด้วยลูก โอ้โห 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 ดู ดู เลยบ้านแล้วลูก ตรงนั้นไม่ให้ไปนะคะ แถวๆเนี้ยเดี๋ยว ย้อนแสง ปิ้ว เลยบ้านลูก <laughs> นั่งเล่นอยู่แถวนี้นะ เช้าเช้าลักกี้กับมิกกี้ชอบเดินออกมาเล่น แต่ก็อยู่ในความดูแลของหมามีนะ ไปละ อ่ะ เดินเล่นแถวนี้นะคะ มิกกี้ไม่เดินตามมาหรอก มิกกี้อยากให้หนูเข้าบ้านลูก มาเร็ว มาเร็วเร็วเดินเข้าบ้าน ดู นั่งจ้องรอพี่เข้าบ้าน มีอะไรวะ ไม่มีที่เล่นนะ อยู่แถวแถวนี้นะคะ ถึงเวลาก็เข้าบ้านนะ ไหนวะ มายังมาเร็วๆ มาเดินมาเร็วๆ Lucky Mickey จะเดินเล่นอยู่แถวเนี้ย แต่ก็มีแม่คอยดูด้วย ไม่ได้ปล่อยออกมาคนเดียว ได้ไม่ เขาถึงเวลาเขาจะเดินเข้าบ้าน <laughs> ชอบดูนก ชอบดูแมว เอ้ย ดูแมวจร พอถึงเวลาเขาก็ต้องอยู่ในบ้าน กิจวัตรประจำวันของลักกี้กับมิกกี้ จริงๆก็ไม่ได้ไปไหนหรอกเขาก็เดินอยู่แถวๆเนี้ย ข้างบ้านแล้วก็ ตรงโซนกำแพง เพราะเราจะเดินไปด้วยกัน ร้อนนิดนึงลักกี้ก็ร้อนลักกี้เมื่อกี้มีทันร้อนหน่อยจะ รีบเข้าบ้านละขี้ร้อน เดินมาละ เดินละ โอ้โห ปุ้มปุ้ยเดินมาละโอ้โห โอ้โหมันน่ารักจังเลยลูกใครวะ <laughs> น่ารักจังเลย เหนื่อยแล้วเหรอคะ เหนื่อยยังคะ เหนื่อยแล้วล่ะลูก จะเข้าบ้านแล้วยัง จะเข้าบ้านยังคะ ไม่มีแล้ว อะไรวะ ไหนไหน ว่าตื่นเต้นกันใหญ่ ตื่นเต้นกันใหญ่อะ อะอะ อะไรวะ ไม่มีอะไรหรอกลูก ระวังหมาอย่างเดียวอะ ระวังหมาอย่างเดียวลูก ไม่มีแล้ว ไม่มีลูก จะไปไหนแล้วคะไม่มีแล้ว